ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็ผุดขึ้นมาในใจ หัวข้อถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ถ้าปริศนาเนื้อหาแบบนี้ ผู้พูดก็จะหยิบเรื่องราวของการดำเนินชีวิตนำมาพูดจากัน ทั้งสองทางของการที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่ ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิต อย่าง ตั้งกำลังใจ เอาไว้ในการที่จะทำประโยชน์ในการที่เรามีชีวิต ก็คือเป็น คนที่อยู่ ในครอบครัวแล้วก็อยู่ในสังคม อยู่ในชาติต่างๆอันนี้คือหน้าที่ในกระแสโลก อีกส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นหน้าที่ในการพัฒนาใจ ฐานะที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ทั้งสองทางอย่างนี้ เราจะต้องเข้าใจและก็ถ่ายถอน ความบีบคั้นตัวเองทั้งสองด้าน การที่เราไม่ไม่ต้องบีบคั้นนั้นไม่ได้หมายถึงเราไม่ได้ตั้งจิตปรารถนานะครับแต่เราจะต้อง มีความเชื่อศรัทธา ของชีวิตเราในการที่จะระลึกตอบแทน พระคุณบิดามารดา และพระคุณของบรรพบุรุษต่างๆครูบาอาจารย์สามีภรรยาลูกรักพร้อมทั้ง สังคมที่เราประกอบสัมมาอาชีพ ที่เกี่ยวข้องกันและกัน เหล่านี้แหละครับที่เราจะต้องน้อมระลึก การใช้ชีวิต ต่างๆประกอบไปด้วยการดำรงชีพ เราจะต้องให้ความ เขาเรียกพิถีพิถันนะครับ พิถีพิถันในเรื่อง การที่เราสร้างความชำนาญ แล้วก็ประนีประนอมเรื่องราวของการ ดูแลซึ่งกันและกันพร้อมทั้ง ให้กำลังใจนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง น้อมระลึกเป็นฐานแรกๆของการที่จะใช้ชีวิต อย่างไม่ต้องคาดหวังเป้าหมายมากนักก็ได้ แต่ผลจากเรา กระทำนั้นก็จะสามารถทำให้เรา มีการพัฒนาชีวิตในกระแสโลก ค่อยๆพัฒนาไป นะครับแล้วก็มีสิ่งที่ เราเรียกว่าคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องทุกข์แห่งการเกิดการแก่การเจ็บและการตาย และก็ทุกข์ที่เกิดจากความไม่สบายใจ ของตัวเราด้วย นะเราจะมีความบีบคั้นอะไรเราจะแก้ไขกันแบบไหน ทีนี้เนื่องจากว่า เราจะเห็นว่าถ้าหากว่าเราหยิบยื่นแล้วก็มีการตั้งกำลังใจ โดยที่ไม่ได้มีความบีบคั้นนั้น เรียกว่าที่สุด ของการกระทำแล้วถึงจะไม่ถึงเป้าหมาย เหล่านั้นก็ทำประโยชน์ทั้งสองทาง ทั้งในกระแสโลกและก็ในกระแสการพัฒนาใจ นะครับในกระแสโลกเนี่ยมีความสำคัญที่เราจะต้อง เขาเรียกดูแลตัวเองแล้วก็ดูแล บิดามารดาพร้อมทั้ง สามีภรรยาลูกลูกหลานหลานบริวารต่างๆถ้าเรามีความรู้สึกกระทำณขณะนั้นณปัจจุบันแบบนั้น เราก็เชื่อเหลือเกิน ความสุขก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆทวีคูณไปเรื่อยๆ นะครับจนกระทั่งมีการพัฒนาร่วมกัน นะครับภายใน ในครอบครัวภายในสิ่งแวดล้อมที่เราสามารถเสวนาสามัคคีกัน นะครับโดยที่เราให้ความเห็น ซึ่งกันและกันว่าการที่เราจะมี ชีวิตที่อบอุ่นจะต้องมี สถานที่ประกอบอาชีพ หรือที่ทำงานของเรานะครับ อันนี้ในครอบครัวใหญ่ๆในสังคมใหญ่ๆ เราก็ต้องมองว่า เราจะพัฒนากันแบบไหนดีจะให้มีความเจริญไปข้างหน้า นะครับแล้วก็มีการพัฒนาสืบทอดสู่ลูกสู่หลานของเรา ทีนี้ก็จะน้อมดูนะครับว่าเมื่อเราใช้ชีวิตในกระแสโลก ถ้าเรารวมพลังกันด้วยความรักความสามัคคีนั้น จะเห็นว่าก็สามารถมีพลังในการที่จะชำระสาสางชีวิต ให้ดำรงอยู่ได้ด้วยความพอดีและก็ปลอดภัย นะก็คือสำคัญมากต้องมีการพูดจากันอยู่บ่อยๆ มีการพบปะมีการเสวนาเรื่องแนวทาง นะครับของการดำเนินชีวิตกัน นะครับวันนี้เมื่อเราดำเนินชีวิต จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องเคารพนะกติกาเรื่อง ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนั้นจะต้องฝึกฝนอบรมไปด้วยกัน นะครับนั่นคือสิ่งที่เราเป็นฐานแรกๆซึ่งเราไม่สามารถที่จะยังรู้ ในกระแสธรรมอันถึงที่สุดได้ แต่การกระทำอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกอบรมทั้งกายวาจาใจไปด้วย โดยที่เรานั้นไม่เคย ได้แอบมองหรือได้สังเกตดูมาก่อนก็ตาม แต่จริงๆแล้วจะให้เรามีก็เรียกวิธีการในการจะกระทำให้เข้าถึงจิตถึงใจให้เข้าถึงความเป็นจริง ในพระธรรมนั้นเราก็สามารถที่จะมีการสมทานนะครับเรียกว่าสมทาน ให้เกิดแนวทาง ของการกระทำของเราอย่างมั่นคงขึ้น การสมทานก็หมายถึงการขอ นะฟังขอได้ยินว่าการละการเว้นการควบคุมตัวเอง นั้นนะครูบาอาจารย์หรือพระรัตนตรัย ท่านอธิบายว่าอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นว่าพระธรรมเราก็พอจะทราบกัน นะครับพระธรรมก็สรุปว่าการที่เรา เป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยสำคัญที่เราจะต้องรู้ว่า เราเรียนรู้ทางใจนั้นหมายถึงเราเรียนรู้การแก้ไขจิตใจที่มีการปรุงแต่งเนื่องจาก เรานั้นมีการยึดมั่นถือมั่น แต่สิ่งเหล่านี้นะครับถ้าหากว่าเรามีความตั้งมั่นนะครับเรื่อง ให้เข้าถึงที่สุดของการไม่ทุกข์หรือไม่ หวั่นไหวต่อชีวิต นั้นก็คือการสมทาน การสมทานเนี่ยนะฮะหมายถึงเราเราจะต้องเข้าใจ ว่าการสมทานนั้นก็คือการ บอกกล่าวชี้แจงปรารถนา นะครับที่เราจะเข้าถึงกระแสธรรมถึงที่สุด เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง ก็เรียกทำนะวิธีการคือเจริญศีลสมาธิปัญญานะครับ แต่เมื่อเราเจริญศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับก็จะต้อง อยู่ในการเจริญและกระทำณปัจจุบันเท่านั้น เราไม่ต้องไปออกนอกร่างกายของตัวเรา เราจะอยู่กับปัจจุบันซึ่งมีความพอดี นะครับจะไม่หลงเผลอไผลไปสู่มิจฉาได้ ถ้าหากว่าเราไปดูสิ่งนอกปัจจุบัน เราจะเผลอไปสู่การทำร้ายตัวเองก็ได้นะครับ เพราะเหตุอย่างนี้ผู้พูดก็จึงมีโอกาส มาพูดจากันเรื่อง การทำหน้าที่ในกระแสโลก เราก็ตั้งกำลังใจเหมือนกัน เรานั้นดูให้ดีนะครับเราขยันหรือไม่เรามีระเบียบหรือเปล่า เราอ่อนน้อมถ่อมตนหรือไม่ นะครับเราสร้างอาชีพเป็นสัมมาอาชีพหรือเปล่า ถ้าว่าเรามี การทำงานประกอบหน้าที่และเราก็อยู่ในแนวสัมมาชีพ มีศีลสมาธินี่นะครับ ถ้าตรวจสอบได้แล้วอันนี้ก็ตรวจสอบต่อไปว่าเรามีที่อยู่อาศัย อย่างไร เรามีอาหารแบบไหนเราจะสะสมหรือเก็บภัตตาหารต่างๆหรือเก็บปัจจัยสี่ กันอย่างไรนะครับ ทีนี้ก็สร้างความชำนาญ นะครับสร้างความชำนาญก็คือการ วางระบบต่างๆให้เกิดถูกหลักอนามัยอันนี้เป็นเรื่อง ที่เราก็ไม่เคยคิดว่านี่คือการปฏิบัติได้ พอเราคิดถึงหลักอนามัยนะครับเราก็จะมองต่อว่าเมื่อได้การได้เวลาอันเหมาะสมเราก็ใช้ชีวิต ในไปสู่การครองเรือนนะครับ จะเห็นว่าทำไมต้องครองเรือนในเมื่อเรามี พระธรรมคำสอนว่าเรานั้นไม่ทุกข์แล้วถ้าเราอยู่ตามลำพัง แต่สำหรับส่วนตัวผู้พูดเองนั้นก็ได้มองว่าการที่เราจะใช้ชีวิตตามลำพังนั้น อ้างเหตุว่าเรามีพร้อมมีปัจจัยสี่เพียงพอ แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วเราจะต้องมีการพูดจากันมีการดูแลกัน มีการฝากฝังวิถีชีวิตจะเจ็บไข้ไม่สบาย หรือมีอะไรที่สามารถดูแลซึ่งกันและกันได้เท่านั้นเองนะครับเรียกว่าคิดแบบสั้นๆไม่ต้องคิดไกล ไม่ต้องเลือกเยอะ ไม่ต้องไป คาดหวังอะไรกันมากมาย แต่ถ้าว่าเราดูปัจจุบันเท่าที่ผู้พูดเองได้น้อมดูหลายท่านเหมือนกัน นะครับที่ได้รับความสำเร็จของชีวิตในกระแสโลก สามารถใช้ชีวิตครองเรือนสามารถให้ทายาทและบริวาร มีความสุขได้ แล้วก็สามารถที่จะมีการยับยั้งด้วยถ้าที่ดูนะครับ พอมีการยับยั้งก็มีการเจริญด้วยใจเขาใจเราก็จะเกิดขึ้น นะครับแต่ก็เราไม่ได้มีการเสวนาไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นกัน กลายเป็นว่าทุกอย่างนั้น เราเป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยเราไม่เคยทำ อะไรเลยก็ทำให้เราหลงทางอีก ใช่ไหมฮะเกิดความหลงทางไปอีก ก็เลยมองว่าถ้าหากว่าเรา ต้องการจะทำการแก้ไขนั้นเราก็ต้องยกย่อง ผู้ที่นะครับมีความเข้าใจแนวทาง เรายังไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่เราน้อมสู่การกระทำโดยการร่วมมือซึ่งกันและกันในการพัฒนาชีวิต นะครับการที่เราจะพัฒนาชีวิตเนี่ยความจริงถ้าว่าเราใช้ชีวิตตามปกตินั้น ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไม่ สามารถจะพัฒนาตัวเองได้ นะครับแต่จริงๆแล้วในเมื่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยท่านสามารถที่จะแนะนำชี้แจง ให้พวกเหล่านั้นสามารถใช้ชีวิตกันอย่างมีเหตุผลและก็พอเพียงด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ต้องคู่ขนานไปด้วยกัน นะครับแต่หากว่ามี การรวมพลกันหรือการจะรวมสังคมกันไว้ด้วยกันนั้น เราต้องมีการเข้าใจนะครับ ว่าถ้าหากว่าเราอยู่ตามลำพังหรืออยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในบ้านพักเดียวกัน ก็เกิดอันตรายเหมือนกัน นะครับเพราะสังคมยุคใหม่เนี่ยมันเจริญเกินนะครับ เมื่อเจริญเกินเนี่ยคนก็ไม่เชื่อศรัทธา เรื่องความเป็นจริงในพระรัตนตรัยกัน จึงได้ มีโอกาสนะฝากฝังพวกเราในเรื่อง สิ่งสำคัญในการที่เราจะต้อง พิจารณาร่วมกัน ไต่ตองซักถาม นะความปรารถนาต่างๆในการที่เราต้องการจะให้มีให้เป็น แล้วเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ นะทุกเรื่องนะครับแม้กระทั่งเรื่อง ส่วนตัวส่วนรวมในสังคมก็ดี นะครับถ้าหากว่าเราไม่มีโอกาสเราก็หมดโอกาส ถ้าเราหมดโอกาสหาโอกาสใหม่ก็เมื่อไหร่จะได้มาไม่ได้มี ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามที่เรา ดำเนินชีวิตกันเนี่ยนะครับ ก็ต้องตั้งหลักนั่นเองนะครับตั้งหลักเรื่อง เส้นทางของกระแสโลกแล้วก็เส้นทางในกระแสธรรม นะครับก็มีการปุจฉามีการพบครูบาอาจารย์ แล้วก็มีการอ่านฟัง นึกคิดตามพระธรรมคำสอน แล้วก็สู่การกระทำทันทีนะครับ ไม่ใช่ผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยก็ก็ไม่ได้เพราะว่าการที่เราจะตั้งอกตั้งใจในการที่ จะศึกลาหรือจะบวชอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ อย่าลืมว่าไม่ใช่เราเอาไว้ถ่ายรูป จริงๆแล้วเราจะต้องสู่การพิสูจน์ด้วยว่าเรานั้นกระทำหรือไม่ ถ้าหากว่าเรากระทำ ก็เกิดผลอันดีงามนะครับ เพราะการที่เราจะจัดกิจกรรมเหล่านี้ เป็นเรื่องไม่ใช่ของง่ายๆนะฮะ ต้องไขว่คว้าเห็นต้นเล็กๆเนี่ยนะ แต่น้ำหนักก็เยอะเหมือนกันนะต้น อนุสรณ์นะ ในอนุสรณ์ของตำนานเนี่ย ต้นว่าต้นโพต้นไทรนะครับ ต้นเหล่านี้ก็คือตำนาน นะครับตำนานของประวัติศาสตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน มีการเรียนรู้เรื่องกายเวทนาจนกระทั่งดับสูญชีวิตตอนเยาว์วัย ก็เสร็จแล้วก็ไปสู่วัยโตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ได้เหตุตกน้ำเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เหล่านี้เรามาพูดจากันว่า อะไรที่มันสามารถปฏิประนอม แล้วก็ดูแล้วชีวิตสังคมนั้น จะต้องมีกำลังใจเดียวกัน ใช่ไหมถ้าก็เราไม่ไม่มีกำลังใจเดียวกัน เราก็จะเผลอตัวได้นะครับ การเผลอตัวเนี่ยนะก็ทำให้เราได้ผิดพลาด ใช้วาจาล่วงเกินกัน ใช้ทางกายประทุษร้ายต่อกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็กล่าวร้ายกล่าวโทษซึ่งกันและกันอีก เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องมีการยับยั้งหาเหตุหาผล ที่เรานั้นจะมีโอกาสเรียบเรียง พฤติกรรมกัน นะครับเพราะฉะนั้นผู้พูดเองก็มีโอกาสเหลือเกิน ที่ได้ยินได้ฟังได้เห็นเนี่ยมามากมาย นะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ผู้พูดได้มองดูว่าการที่เราใช้ชีวิตในกระแสโลก ปรากฏว่า ไม่เที่ยงแท้แน่นอน นะบางท่านก็คาดหวังไว้โปรแกรมวางแผนอย่างดี ปรากฏว่าที่วางแผนก็ล่มสลายไป มันไม่แน่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายฐานะที่เป็นพุทธบริษัทสี่ นะครับ จงเข้าใจนะว่าต้องประพฤติปฏิบัติกันควบคู่กับการประกอบสัมมาชีพไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้พูดให้ความสำคัญมากสำหรับพุทธบริษัทสี่ นะครับการที่จะขึ้นเขาลงห้วย การที่เราจะตั้งความหวังและไม่ตั้งความหวังดังกล่าว แต่ผู้พูดมองว่าถ้าเราตั้งความหวังไว้ก็หมายถึงเรานำจิตของเรา ไปสู่การพัฒนาวันหน้านะครับ จำเป็นมากที่เราต้องนำมาเสวนา แล้วก็พูดจากันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่าง ว่าทำไมต้องบอกว่าปริศนาหัวข้อถึงก็ช่าง และไม่ถึงก็ช่าง ผู้พูดก็จะมองเรื่องตำนานรถไฟ นะครับ เด็กๆนั้นได้ยินคุณครูเนี่ยนะครับ ท่านก็สอนเรื่องธรรมชาตินั่นแหละครับ ใช่ไหม เรื่องเก๋ยเกาไกอะไรพวกนี้แล้วก็พร้อมทั้ง เราได้ยินว่า อะไรก็ตามนะ เราเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด แล้วก็นั่งน้อมดูนะครับว่าเอ๊ะแต่จริงๆสมัยก่อนตอนที่พวกเรายังเยาว์วัยเนี่ยก็ยากเหมือนกัน แต่สมัยใหม่เนี่ยก็ไม่ยากเพราะว่าทุกคนทุกบ้านใช้ชีวิตกันก็มีแต่รถกันทั้งนั้น ใช่ไหมทั้งที่เหตุว่าเอ๊ะมันสำคัญหรือไม่สำคัญ แต่ความเป็นจริงนะครับเมื่ออดีตนั้นบ้านเมืองเราก็ไม่ได้มี แนวโน้มจะมีการทำธุรกิจการค้ากับต่างต่างประเทศ แล้วก็มีผลทำให้ ต้องดูแลโดยหน้าที่ไป ใช่ไหมครับเพราะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องนำมาพูดจากันณวันนี้ ว่าเรานั้นจะดำเนินชีวิตกันอย่างไรต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ผู้พูดเองก็หมายถึงว่า ไม่ได้บังคับนะครับแต่ต้องการจะดำเนินการต่อไป หรือว่าอื่นๆจะมองว่าอย่างไรก็พิจารณากัน นะครับปรึกษาหารือกันนั่นคือความพอเหมาะพอดี ถ้าเราไปมองเรื่องปัจจัยเหตุภายนอกอาจจะไม่ไม่พอดีก็ได้ เพราะเราไม่ได้เกิดจากความเห็นใจกัน ถ้าเราเห็นใจกันเนี่ยนะอย่างน้อยๆเลยนะ เราก็ยังเป็นนักบุญรู้จักสมาทานศีลรู้จักการเจริญสติเจริญสมาธิ แล้วก็พิจารณากันอย่างนี้นะครับ นะก็ พูดจากันไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเรา ได้ยินได้ฟังสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะเห็นว่า มันก็กระทบกระทั่งซึ่งกันและกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นผู้พูดเองพยายามเหลือเกิน ที่จะหลีกเลี่ยง นะครับเพราะถ้าเราไม่หลีกเลี่ยงมันก็กระทบกระทั่ง จึงให้ความ เขาเรียกเคารพทั้งผู้ที่กระทำให้เกิดการ ทุกข์เศร้าหมอง ก็เลยเฉยๆว่าเราจะใช้ชีวิตกันเนี่ยอย่างระมัดระวัง ดีกว่าไหม ใช่ไหมครับนั่นคือการประพฤติปฏิบัติทางอ้อมเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ถ้าเราเรียนรู้ปริยัติแล้วถ้าเราไม่ได้มีการประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะครับ เราก็จะหลงเชื่อว่าเรานั้นมีความเข้าถึงกระแสได้ นะครับกระแสหมายถึงการปลดปล่อยทางใจ ที่เราได้บอกกันไปเมื่อที่ผ่านวันที่ผ่านมาว่าเอ๊ะมันล้างได้ด้วยหรือ ความจริงเนี่ยเขาไม่ได้ล้างนะเพราะเป็น รถลาพาหนะนั้นก็เป็นรถสไตล์ เขาเรียกกัน Toyota Fortuner นะครับ ที่เหล่านี้แหละครับที่เราเห็นว่าความรู้สึกกังวลก็ไม่มี แต่เนื่องจากพวกเราเกิดความกังวลเพราะเหนื่อยล้ากัน นะครับเหนื่อยล้าทีเดียวไม่ได้พักได้ผ่อนนะครับแต่ก็เป็นความสุขนะครับ ก็พูดจากันตามเหตุตาม สมควรนะครับ ก็จะเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวต่างๆของการที่เรา เอ่อไม่ตั้งความหวังและก็จะยึดมั่นความหวัง จึงคำปริศนาคำว่าถึงก็ช่างเนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งความหวัง ไปเลื่อนลอยสเปสปะ ก็ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวยึดเกาะ ใช่ไหมครับ ผู้พูดเองนั้นใช้หลักเกณฑ์สมัยตอนโคจรมากๆจะกราบพระบูชาพระทำบุญทำกุศลต่างๆนั้น ก็จะน้อมเคารพ ครูบาอาจารย์และก็น้อมที่จะเคารพด้วย แนวทางการประพฤติปฏิบัติกัน ก็จะเริ่มต้นจาก หนึ่งจานใส่ นะครับจานแบแบใส่เตรียมไว้ที่หน้ารับประทาน โต๊ะรับประทานอาหารซึ่งหน้าของแต่บุคคลนั้น แต่แล้วเราก็มีไปทำภารกิจนะฮะว่าเห็นว่าไก่นี้เสียชีวิตแล้ว เราก็ไปซื้อมาในการที่จะปรุงอาหารกันต่อไป แต่ความเป็นจริงนะเรา ก็เข้าใจว่าเด็กๆนั้นก็มีความคิดอยากพัฒนาชีวิตเหมือนกัน ใช่ไหมแต่บดีเนี่ย คนเราอย่าไปเพ้อฝันว่าเรามีความรู้ความสามารถ แต่บางทีความรู้เนี่ยมันไม่ไม่ได้เอามาประกอบการเจรจาเท่าไหร่ แต่ว่าวิกฤตจริงๆอะนะ นะไฟก็ไม่รั่วทำให้ไม่ต้องระมัดระวังเรื่องกระแสไฟตกแล้วทำให้เกิดการช็อตกันเพิ่มขึ้น นี่แหละครับสำคัญที่เราต้องหยิบมาพูดจากันณวันนี้นะครับ นะเห็นว่าถ้าเราพูดจากันเนี่ยทุกอย่างก็คลี่คลาย นะครับบรรเทาทุกข์ได้นะครับ นะสิ่งเหล่านี้ก็ขอพูดจากันพอสมควร นะครับก็ขอน้อมนำนะครับคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ